สวัสดีค่ะ ชื่ออ๋อ ณัฐณิชา โชตสิริเมธีกุล ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ แบรนด์ Cocoro Tokyo ค่ะ สำหรับการดูแลตนเองอ๋อคิดว่าเราควรดูแลตนเองสะสมอย่างต่อเนื่อง อย่าปล่อยให้ตนเองโทรมไปพร้อมกับสถานการณ์ของความเป็นแม่ค่ะ คือเราสัมผัสอย่างแท้จริงเลย เพราะว่าเรามีท้องแตกลาย ผิวอ่ะมันจะเหมือนของคนชราเลย คือมันจะมีรอยเหี่ยวยึกยือเต็มไปหมดเลย พอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บไม่ได้ละ เราแบบรู้สึกหดหู่มาก ในสมัยก่อนน่ะผลิตภัณฑ์น่ะน่าจะมีคุณสมบัติด้านเดียว ยังไม่ครบจบที่ผลิตภัณฑ์เดียวเหมือนปัจจุบัน ก็เลยเกิดผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวแตกลาย รอยเหี่ยวย่น แล้วก็เซลลูไลท์โคโคโร่นะคะ หรือโคโคโร่นะคะ แปลว่าหัวใจค่ะ พี่อ๋อทำผลิตภัณฑ์นี้ด้วยใจนะคะ ด้วยใจความจริงใจ แล้วก็รู้ใจผู้บริโภค สามสิ่งนี้เป็นสามสิ่งที่พี่อ๋อยึดมั่นถือมั่นมาตลอดค่ะ สำคัญที่สุดคือพี่อ๋อได้ทดลองใช้กับตนเองค่ะ ได้คลุกคลีกับมัน ไม่ว่าจะเป็น ingredient ต่างๆ ประกอบกับให้ผู้ใกล้ชิดใช้สำหรับคำถามที่พบบ่อยมาก รอยแตกลายหายไหม รอยแตกลายนะคะ คือรอยแผลเป็นชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งไม่สามารถทำให้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ และพี่อ๋อก็ต้องบอกแอดมินหรือน้องที่ขายของ หรือคุณแม่ที่ขายสินค้าค่ะ ที่เป็นพันธมิตรกับเราว่า ห้ามบอกว่าหายเด็ดขาด อันนี้คือความจริงใจและหนึ่งอย่างที่แบรนด์บอกให้กับลูกค้านะคะ พอลูกค้าใช้อะค่ะ ผลลัพธ์ที่เขาได้อะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเกิดการบอกต่อที่แบบเยอะมาก และจะบอกว่า Cocoro Tokyo อะค่ะ เกิดขึ้นมาได้เนี่ย เพราะสิ่งนี้กรณีที่ลูกค้าเกิดการแพ้ค่ะ แน่นอนค่ะ สกินแคร์มีการแพ้แน่ๆ แต่ว่าใน สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ลูกค้าแพ้ Cocoro Tokyo เนี่ยไม่ถึง สิบ ราย กรณีที่ลูกค้าแพ้นะคะ ทางแบรนด์ก็ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายเต็มที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาจากโรงพยาบาล คุณหมอต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ดูแลอย่างใกล้ชิดจนจบกระบวนการเลยทีเดียวค่ะ จะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยผลิตภัณฑ์ Cocoro Tokyo เนี่ยไม่ได้สต็อกสินค้าเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าค่ะ ได้ใช้ของสดใหม่อยู่ตลอดเวลา เราได้คุยกับลูกค้าเองในหลาย ๆ ครั้ง ลูกค้าค่ะชอบถามเข้ามาบ่อยมากว่าตัวหนึ่งแถมหนึ่งหรือตัวจัดกิจกรรมพิเศษต่างๆเนี่ยเอาสินค้าเก่ามาลดราคาหรือเปล่า พอเราเห็นปัญหาที่ลูกค้ารู้สึกกังวลใจ พี่อ๋อก็เลยมีความรู้สึกว่า งั้นข้อนี้เนี่ยเราควรมีการจัดสรรเรื่องสต็อกให้ดี ลูกค้าเนี่ยควรจะได้ของสดใหม่ตลอดเวลาแม้แต่เป็นสินค้าที่ทำโปรโมชั่นก็ตาม ทุกวันนี้ผลิตภัณฑ์แม่และเด็กค่อนข้างเยอะ แต่ว่าแบรนด์โคโคโรเรายังได้รางวัลจากอมรินทร์ Baby and Kid Award สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ครีมทาท้องลายค่ะ เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจอีกรางวัลหนึ่งในสิบปีที่เราทำมา เพราะว่าเป็นรางวัลที่คุณแม่ทั่วไทยโหวตให้เรา และนอกจากนั้นนะคะ แบรนด์ Cocoro Tokyo นะคะ ยังได้รับความไว้วางใจนะคะ ให้ร่วมกับโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศไทยกับการอบรมครรภ์คุณภาพของโรงพยาบาลเองด้วยค่ะ ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ พูดถึงเนี่ยแบรนด์ Cocoro Tokyo เนี่ยก็มีความโชคดีในนั้นอีกหนึ่งอย่างค่ะ ต้องขอขอบคุณสามีมากเลยค่ะ พี่เชสามีพี่อ๋อเนี่ยวางแผนเรื่องการเงินค่อนข้างดี เราก็เลยมีกระแสเงินสดที่บวกอยู่ มีเงินในการอัดฉีดโฆษณาอย่างเต็มที่ค่ะ ในขณะที่คนอื่นปรับลดเราปรับเพิ่ม คุณลูกค้าก็เลยมองเห็นเราเยอะขึ้นรายได้ก็เลยเพิ่มขึ้น ยอดขายเพิ่มขึ้นค่ะในช่วงโควิด ถือว่าเป็นการเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส สิ่งสำคัญในชีวิตเนี่ยพี่อ๋อยกให้ครอบครัวเป็นที่หนึ่งค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยเรามีการสร้างออฟฟิศนะคะไว้ในรั้วบ้านของเราเองค่ะ เพราะว่าเราอยากอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกตลอดเวลา ผลิตภัณฑ์หรือการบำรุงผิว การทาประจำทุกวันเนี่ยมันทำให้ผิวเราแข็งแรง พี่อ๋อเลยใส่ใจเรื่องการทาครีมเป็นหลัก พอเรารู้สึกว่าผิวเราแห้งกร้าน ผิวเราเป็นขุยเราก็แค่ทาครีมบำรุงซ้ำ และสำคัญที่สุดเนี่ยพี่อ๋อใช้แต่ Cocoro Tokyo นะคะ เราเป็นแบรนด์เล็กอะค่ะ ต้องอาศัยการคลุกคลีกับมันให้มากที่สุด เมื่อไหร่ที่เราอยู่ใกล้ชิดใช้เวลากับมันมากเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะรู้จักสินค้าของเรา พี่อ๋อคิดว่าเรามาเป็นที่หนึ่งเพราะสิ่งนี้ค่ะ